นะครับ ที่เห็นความแตกต่างคือเมื่อวานนี้ตั้งวงทำตั้งแต่ต้นจนจบเสร็จในคนเดียว แล้วก็สอนงานกันเองผิดบ้างถูกบ้างจับตุ๊บยวบแล้วก็ไม่แข็งแรงเลยอย่างวันนี้เราก็พยายามแยกเป็นจุดๆทุกคนก็ทำแค่หน้าที่ของตัวเอง แล้วก็มีคนคอย recheck ตลอดอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้สอนงานต่อกันง่าย ไม่ต้องจำเยอะ ไม่ต้องมานั่งเรียนรู้ใหม่เยอะ ใครลุกไปมีคนมาแทนที่ก็ทำต่อได้ แบบนี้มันจะทำให้ความผิดพลาดเกิดขึ้นน้อยลง
คุณครับ เริ่มคุ้นๆว่าตัวเองเป็นสาวโรงงานแล้วใช่ไหมครับมีรายการผลิตเป็นท่อนๆนะครับสุดท้ายมี QC ด้วยนะครับคนอื่นครับเชิญครับ เชิญ มีความเห็นยังไงครับ มีไหมครับ ถ้าไม่มีก็จะต้องตอบคำถามที่ตะกี้น้องคนแรกชื่ออะไรนะน้องชื่ออะไร เบนนะโอเค เบนเลยรถเบนซ์รถเบนซ์อย่าทำอย่างนี้สิที่มอเตอร์ไซค์ นะครับ น้องเบนนะตะกี้ใครเขาถามใครตะกี้ใครตอบคำถามไปแล้วคำถามนี้ เจ้าหน้าที่ใครตอบ จะหาใครตอบมาไอ้ตะลันมาตอบเถอะ เขาถามว่าไอ้แบบเนี่ยใครเป็นคนเมื่อวานนี้มี4แบบวันนี้มันมีแบบเดียวใครเป็นคนกำหนดแล้วมันใช้ได้จริงไหมไปให้ผู้ประสบภัยยัง
คือเรื่องแรกเมื่อวานเนี่ยเราทดลองทำแล้วเราก็ใช้วิธีหาความรู้ทางอินเทอร์เน็ตก็มีแต่ว่ามีข้อเท็จจริงอยู่ว่ามันสามารถ ลอยน้ำได้เรามีความเชื่ออย่างนั้นว่ามันสามารถพาร่างกายของมนุษย์ลอยน้ำได้ในปริมาณที่50กิโล ขึ้นไปได้คือหนึ่งมันก็มาเทียบขวดใหญ่ขวดเล็กแต่ตอนที่พอทำเสร็จปั๊บเนี่ยเรามีผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งชื่อพี่กันไม่รู้อยู่หรือเปล่า ครับไม่อยู่เขาบอกว่าเขาก็เคยทำแล้วมันก็ทำได้เขาจะเป็นคนเช็คตอนสุดท้ายเลยว่าเนี่ยผ่านแล้วคุณภาพนี่ผ่านแล้วใช้ได้ใช้ได้ เราเรื่องแรกที่เราค้นพบตัวคนที่ช่วยเราเรื่องคุณภาพสองเราเอาอาสาสมัครไปทดลอง เอาไปทดลองแล้วกลับมาตอนเช้าเขาโทรมาบอกมันสามารถใช้ได้ครับพี่ นะอันนี้ก็ลอยได้เลยเพียงแต่ว่ามันติดขัดตรงนี้นิดหน่อย ตรงที่เชือกมัดเอวต้องมัดต้องให้แล้วก็ตรง มันสั้นยาวไม่เหมือนกันอย่างวันนี้ผมเห็นแล้วมันเปลี่ยนเพราะว่า ทางท็อปเขาพาอาสาสมัครทำวัดไปเลยว่าเชือกเท่าไหร่ ยังไม่ได้ส่งไปให้ผู้ประสบภัยใช้ นะครับ เอาส่งไปแล้วเหรอฮะ เอาส่งไปแล้วเดี๋ยวค่อยตามข่าวนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่า แล้วก็สองคือเพื่อป้องกันนะฮะใครทำอันไหนก็พยายามเขียนชื่อและเบอร์โทรติดไว้นะครับเขาจะได้ตามมา เพราะคุณจะได้รับผิดชอบเรื่องของคุณเองไม่ใช่นะอันนี้ไม่ได้เล่นครับประมาณนี้ครับ
โอเคครับ พี่จรัญนะครับพี่จรัญนะวันนี้พี่จรัญพาอาสาสมัครไปทดสอบมาแล้วนะใส่เสื้อแล้วก็ไปโดดน้ำมาแล้วนะครับมีคลิปวิดีโอลง YouTube แล้วนะครับวันนี้ใครเข้า YouTube ไปแชร์นะไม่รู้ว่าแชร์ใน Facebook ของมิลเลอร์หรือยัง โชว์ในไหน ไม่ เดี๋ยวขัดจังหวะฉัน เดี๋ยวไปดูใน YouTube นะว่าอันนี้ฝีมือเราทำได้แต่ว่าใน YouTube เนี่ยมันจะยาวนิดหนึ่งนะประมาณ5นาทีเพราะว่าคนเขาพยายามจะอธิบายหลักการของมันมันเลยเสียเวลาหน่อยจริงๆเราอยากแค่ดูว่าตอนมันโดดน้ำแล้วมันลอยหรือเปล่านะครับมันอยู่ประมาณนาทีที่4อ่ะ นะครับผมเสียเวลามากเลยนะก็โอเคไม่เป็นไรแต่ว่าผลงานของท่านใช้ได้นะแล้วคนที่เอาไปทดสอบอาสาสมัครเนี่ยก็ดูแล้วน้ำหนักเกิน50นะครับผมคิดดูแล้วประมาณน่าจะสักประมาณ70นะครับมากกว่าผมนิดนึงนะครับโอเค อ่ะคอมเมนต์เรื่องอื่นครับคอมเมนต์เรื่องอื่น
มีคำถามค่ะ
อะไรนะ
มีคำถาม
คำถามเชิญ
ตอนที่ test กระโดดน้ำลงไปอะค่ะแช่นานไหมคะ
แช่นานไหมไม่นานใช่ไหม แช่นานไหมมันอาจจะเปื่อยน้ำซึมหรือเปล่า นี่เขา QC ฝ่าย QC แช่นานไหมเวลาขันต้องขันให้แน่นหรือเปล่าคะเอากาวหยอด เข้าใจประเด็นคำถามไหม
เข้าใจ
อ่ะ
คือเราหนึ่งเราป้องกันก็คือ ตรวจสอบว่ามันรั่วไหมแล้วก็ฝาปิดแน่นไหมไม่มีฝาต้องเอาออกแล้วเรื่องสองเนี่ยไอชูชีพแบบเนี้ยไม่ได้ให้เขาใช้ลอยกันทั้งวัน
เดี๋ยวมึงแซวเขาเหรอ เดี๋ยว ไม่คือ เขา ข้อสังเกตคุณคืออะไร
จริงๆแล้วเข้าใจว่าใช้ชั่วคราวแต่ว่าถ้าเกิดเขาไปใช้จริงๆเราบอกไม่ได้ไงว่ามันชั่วคราวหรือว่านานแค่ไหน มันน่าจะมีแบบว่า test เอาอะไรหนักๆมัดแล้วไป
ตารางพรุ่งนี้คุณไปแช่สักครึ่งชั่วโมงนะ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ากว่าเขาจะออกจากหมู่บ้านคือบ้านอยู่ต่างจังหวัด
อ่า
กว่าเขาจะออกจากหมู่บ้านได้ก็ไม่ได้แป๊บเดียว5 นาที10 นาทีไม่ได้อย่างนั้น
อ่าอ่า
หรือกระแสน้ำแรงๆก็อาจจะหลุด
ใช่ใช่ใช่คือสภาพแวดล้อมจริงคงเป็นอีกแบบหนึ่งนะผมมีข้อสังเกตเช่นกันนะครับเช่นเชือก เช่นถ้ามันอยู่ในสภาพที่มันมีน้ำเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแล้วเชือกเนี่ยมันไปเกี่ยว นึกภาพออกไหมฮะถ้ากรณีที่คุณไม่ได้ไปถักเป็นเปียเนี่ยมันไปเกี่ยวเข้าเนี่ยคำถามผมก็คือว่ามันยังอยู่อยู่ไหม อันนี้เป็นคำถาม นะครับต้องมีคนไปโดดบนสภาพแวดล้อมจริง แล้วลองล่องมาตามเจ้าพระยานะครับ ไหลมาเลย นะครับเดี๋ยวไปเกี่ยวผมไปเอาขึ้นทางศิริราชนะครับเกี่ยวขึ้นมา อ่ะ แต่เป็นข้อสังเกตน่าสนใจแต่ว่าเบื้องต้น นำเสนอก่อนว่ามันดูถ้าเป็นจริงๆมันเป็นของไม่เปื่อยนะพลาสติกเนี่ยเอาตามหลักการก่อนไม่รู้ว่าถ้าอธิบายมันจะรู้สึกสบายใจไหม มันไม่เปื่อยอ่ะ
เชือกค่ะไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวขวด
อ๋อไม่กลัวขวดกลัวเชือก อ๋อว่ามันจะหลวมหรือเปล่าเขาแค่โดนน้ำเสร็จมันจะคลี่ออกมาหรือเปล่าใช่ไหม โอเค วันนี้ผมมีอ่ะเชิญครับ ใครถามอ่ะเชิญ
คือประสบการณ์เคยใช้ครับ
โอ้เคยใช้เลยใช่ไหม
ถ้าให้ดีนะครับ ต้องแกะพลาสติกตัวนี้ออกก่อนก่อนที่จะมัด
มานี่เลยเอามาด้ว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 ย